ธีร์ ภูมิธนะกลับคำไม่ขอไลฟ์ชี้แจงหลังโดนแฉแอบอ้างหลอกลวงเงินขอความเป็นธรรมชี้เหรียญมีสองด้าน ลั่นไปเจอกันในศาล จากกรณีที่ดาราสาวเอมมี่ แม็กซิมแท็กทีมผู้เขียนบทผู้กำกับและเหยื่อผู้เสียหายหนึ่งคน เข้าร้องสื่อหลังถูกอดีตนักแสดงหนุ่มธีร์ ภูมิธนวัฒน์หลอกลวงแอบอ้าง ซึ่งทั้งหมดต่างเป็นผู้เสียหายที่ต้องการให้ธีร์ออกมารับผิดชอบตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น ผู้เสียหายเรียกร้อง ธีร์ ภูมิธนวัฒน์ออกมารับผิดชอบ เอมมี่ โดนด้วยแฉวีรกรรมหลอกลวง หลังจากที่ธีร์ได้รับรู้แล้วทาง เฟซบุ๊กเพจของ เอ็น เอ วี เอ Channel ที่ดำเนินงานโดยธีร์ได้โพสต์ว่า จะออกมาไลฟ์แถลงชี้แจงอีกมุมโดยเผยว่าเหรียญมีสองด้าน แต่ต่อมาเจ้าตัวจะเปลี่ยนใจไม่ไลฟ์แล้วบอกว่าไปเจอกันในศาลทีเดียวโดยระบุว่า ความจริงทุกสิ่งขอพูดในชั้นศาลนะทุกท่าน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่วนการไลฟ์สดในวันนี้ของดอ เพื่อไม่ให้กระทบและเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากที่สุดพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ใจในชั้นศาล และกระบวนการยุติธรรม วอนสื่อและสังคม อย่าเพิ่งด่วนตัดสินและชี้นำข่าวไปในเชิงลบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอความเป็นธรรมในการนำเสนอข่าวด้วย เพราะผิดถูกขอให้ศาลท่านเป็นผู้พิพากษาและจะแถลงข่าวให้ทราบโดยทั่วกันขอบพระคุณทุกท่าน ย้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหรียญมีสองด้านเสมอและในเฟซบุ๊กของธีร์ก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า ขอความเป็นธรรมในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ